ตำแหน่งประธานสภาได้ข้อสรุปแล้ว ก้าวไกลเพื่อไทยร่วมกันเสนอชื่อ วันนอร์ เป็นประธานสภาหนุน พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี คืบหน้าล่าสุดปมตำแหน่งประธานสภา วันที่ 3 กรกฎาคม 66 พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล นัดแถลงข่าวร่วมปมเก้าอี้ประธานสภาที่ยังไม่ลงตัวณโรงแรมแลงคาสเตอร์เวลา 19 นาฬิกา โดยก่อนหน้านี้มีรายงานด่วนยกเลิกแถลงข่าว 8 พรรคในประเด็นถกปมประธานสภาผู้แทนราษฎร เหลือเพียงแค่ก้าวไกลเพื่อไทย2พรรคเท่านั้น โดยพรรคก้าวไกลโทรยกเลิกพรรคร่วมรัฐบาลแถลงข่าวค่ำนี้เรื่องประธานสภา ระบุสาเหตุ เนื่องจากฝั่งเพื่อไทยขอแถลงข่าวแค่2พรรคเท่านั้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ ได้เก็บป้ายพรรคร่วมรัฐบาลที่วางไว้ในช่วงแรก8พรรคเหลือเพียงแค่2พรรคเท่านั้น คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยตามที่ตกลง อัปเดตล่าสุดมีรายงานว่าในงานแถลงได้ข้อสรุปเรื่องประธานสภาแล้วโดยทางก้าวไกลและเพื่อไทย มีมติเลือก วันนอร์ วันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภา โดย สส.พรรคก้าวไกลจะเป็นรองปธ.สภาคนที่1และสส.เพื่อไทยเป็นรองปธ.สภาคนที่2พร้อมยืนยันโหวตพิธานายกรัฐมนตรีถึงที่สุดรับปากผลักดันกฎหมายปฏิรูปทหารปฏิรูปสภา